ในคลิปนี้มาอยู่กับปืน SCAR-H กันครับเพื่อนๆเป็นปืนจากฝ่าย Engineer อีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นปืนที่คิดเนี่ยชอบมากๆนะครับชอบพอๆกับ G3 เลยนะครับแต่ว่าตัวทรงของปืน SCAR-H เนี่ยจะสวยกว่า G3 อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็มี skin ให้ใช้เยอะมากกว่านั่นเองนะครับและข้อดีของปืน SCAR-H เนี่ยเป็นปืนที่ลั่นช้าแล้วก็ damage ต่อนัดเนี่ยแรงนั่นเองนะครับใครที่ชอบเป็นฝ่ายแบบตั้งป้อมยิงหลังๆเพื่อนเนี่ยยิงสนับสนุนอยู่ด้านหลังเนี่ยปืนนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับส่วนเซตแต่ง SCAR-H ของคิดในวันนี้เนี่ยจะเน้นไปทางยิงนิ่งจัดๆเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีความคล่องตัวอยู่นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดู feeling การยิงกันแบบคร่าวๆนะเพื่อนๆ โอ้เป็นไง <laughs> โคตรนิ่งนะครับ โอเค เซตแต่งของคิดก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูหน้าแต่งปืนกันนะว่าคิดเนี่ยจะแต่งอะไรบ้างกับปืน SCAR-H นะครับและนี่ก็จะเป็นหน้าตาเซตแต่ง SCAR-H Battle Rifle ของคิดในวันนี้นะครับส่วน skin เนี่ยคิดชอบเป็นพิเศษเลยนะ skin นี้นะเป็น skin ฟรีที่ค่อนข้างสวยเลยนะเป็น skin จาก TikTok นั่นเองนะคิดไม่มั่นใจว่าคิดได้มายังไงเหมือนกันนะ skin นี้นะใครที่มี skin นี้เหมือนกันเนี่ยแล้วก็ถ้ารู้วิธีทำเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกคิดละกันนะว่ามันยังทำได้อยู่ไหมนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆก็แล้วกันนะมาเรามาดูของแต่ง SCAR-H ที่คิดใช้ในวันนี้กันนะขั้นแรกเนี่ยใส่ dot ตัวที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะส่วนคิดเนี่ยใช้เป็น Holo Thermal ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับส่วนท้ายปืนคิดใช้เป็น Skeleton Sniper นะครับช่วยในการยกไว้แล้วก็เพิ่มความเสถียรในการยิงด้วยนะครับส่วนจับหลังหรือว่า rear grip เนี่ยใช้เป็นตัว AR Heavy นะครับบวกค่า balance นะเพื่อนๆแล้วก็มันสามารถใส่ฐานได้ด้วยนะครับก็ใส่ฐานเป็นตัว balance อีกทีหนึ่งนะครับส่วน magazine เนี่ยคิดใช้เป็น mag 30 นัดนะครับแต่ว่าจะใช้ mag 50 นัดก็ได้นะครับคิดเนี่ยมีเซตแต่งทั้ง2 magazine เลยนะครับถ้าเกิดต้องเล่นในที่โล่งเนี่ยคิดก็จะใช้ mag 50 นัดนะครับแต่ว่าถ้าโซนนั้นเนี่ยต้องยึดในตึกในอาคารเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้ 30 นัดแบบนี้นั่นเองนะครับก็ save ของแต่งไว้ทั้ง2 magazine เลยก็ได้นะครับส่วนบาเรลเนี่ยคิดใช้เป็นบาเรลตัว long barrel ตัวนี้นะเพื่อนๆมันจะเพิ่มระยะยิงได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วกระสุนด้วยเพิ่มคุมปืนด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มความเสถียรในการยิงด้วยนั่นเองนะครับส่วนจับหน้า foregrip เนี่ยคิดใช้เป็นตัว Resonant Ergonomic Grip นั่นเองนะครับจะช่วยคุมปืนแนวตั้งเนี่ยได้ดีมากนะตัวนี้นะครับส่วนปลายปืนเนี่ยคิดจะใช้เป็นตัว Precision Horizontal นั่นเองนะครับช่วยในการคุมแนวนอนนั่นเองนะครับก็ถือว่า balance นะจับมือเนี่ยแนวตั้งแล้วก็ปลายปืนเป็นแนวนอนนะครับส่วน pad ต่างๆเนี่ยก็ใส่เป็นตัวเพิ่ม hip fire ทั้งหมดเลยนะเพิ่มค่า accuracy นั่นเองนะเผื่อยิงระยะใกล้นั่นเองนะครับก็แค่นี้เองนะครับ SCAR-H ของคิดในวันนี้นะครับส่วนหน้า calibrate เนี่ยคิดจะจูนไว้ประมาณนี้นะครับมี 1 จุดที่คิดไม่ได้จูนเนี่ยก็คือ optic นั่นเองนะครับเรามาดูที่ barrel ก่อนนะ barrel คิดจะจูนไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วน foregrip เนี่ยจะจูนไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วน rear grip จะจูนไว้ประมาณนี้นะครับจะเน้นไปทางขวาทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าสต็อกเนี่ยจะมีขวาด้านบนแล้วก็ซ้ายด้านล่างประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วน stat ที่ได้เนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเรามาดู recoil ปืนกันแบบคร่าวๆนะครับ recoil เนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้นะครับถือว่า ยิงแบบนิ่งๆเลยนะเพื่อนๆคุมง่ายมากนะครับแทบจะไม่ส่ายเลยนะครับแล้วก็ดีดขึ้นน้อยมากๆนะครับเซตแต่งเซตนี้นะครับส่วนระยะ damage เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะเพื่อนๆปืนกระบอกนี้นะครับยิงได้เกือบ 50 เมตรกันเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียของปืนเนี่ยอาจจะยิงระยะใกล้ได้สู้ปืนกระบอกอื่นยากนิดนึงนะเพราะว่าปืนมันลั่นช้านั่นเองนะครับแต่ถ้าเล่นระยะกลางระยะไกลเนี่ยปืนนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากลองเอาเซตแต่ง loadout คิดไปลองเล่นเนี่ยคิดจะแชร์โค้ดไว้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force ไม่ว่าจะบน PC หรือในมือถือ ขอแนะนำ Richmanshop No 1 เรื่องการเติมเกม ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีเกมชั้นนำให้เลือกอีกมากมาย เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมผ่านไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richmanshop ต้องจัดละ Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง description ได้เลยครับ ใช่แม็ก30ทั้งเกมเลยก็ได้ มันต้องวิ่งเยอะอยู่ ตัวนี้ก่อนได้นะปืนเราตั้งป้อมได้ สะพานมีอีกตัวนึง ยิงไม่โดน <laughs> เห็นแล้วละมันเห็นแล้วละ ขาดอันนึง เดี๋ยวเพื่อน เอาถอยหน่อยอ่ะ มาตัวหนึ่งฮะ สองตัว เดี๋ยวครับ กลับก่อนกลับก่อน
Heading to that area. Enemy neutralized.
สวย อันนี้ชอบอ้อมนะตัวเนี้ย สวย อันตรายนะเล่นตรงนี้ อันตรายมากๆเลย <laughs> กระโดดยิง
Deploying sonic trap.
เอ๊ เอาล่วง ชิบหาย ถอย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  เฮ้ย ตึงเกินเพื่อน <laughs> คือเราก็เก็บปืนถือมีดวิ่งได้ด้วยว่ะ <laughs> จะได้วิ่งไว น่ามีกระสุนสัก50 นัด แหมจังหวะแบบนี้คิดถึง50 นัดเดียว โอ้โห อัพตัดเลยอ่ะ ปาดสองสองขวัญฮะ ไป
I'll suppress them.
ว้าว
Good, they got stuck.
ได้แค่เจ็บอุ้ย นี่
Move to this place.
แอบก่อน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 นะฮะ อ้าวหยุดได้แล้วเหรอ ออกมาดิ เริ่มมีรถถังมาเล่นแล้วครับมาเลยของหวานเลย เอาไปก่อนนัดหนึ่งอะ เอาอีกปะล่ะ เราชอบอยู่แล้วของเงี้ยโอ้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  วัดปะล่ะ หืม วัดปะล่ะ บนมีด้วยครับรถเครนรถเครน เหียเฉย อย่างนอก ฝั่งนู้น
Drone down.
Good, they got shot.
อุ้ยแตกระแหงหมด
Someone stepped in the trap.
โดนเลย โอ้ยหลังมา ตอนไหนวะ ครับ โอ้ยคุณหมด
That was close.
โอ้ยโดดเจ๋งๆ <laughs> โคตรหลุด ยีลูกซองตัวนี้ โอ้โห my god โอ้ยสไน เราต้องใช้บ้างสินะ
Request missile strike on coordinates. Over.
เออโดดสักตัว ของเราลงยัง ตัวเดียว ฮัลโหล โอ้ย หมดแต่หน้าจอสั่นอยู่ ครับพี่ อะไรวะ ปึ๊บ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 
Sonic trap on set. Enemy stunned. Go now.
<laughs> ถอยอีก ขอเบิ้ม โอ้โหเต็มหน้าตัวนี้ เออ <laughs> อะไรครับเนี่ย อุ้ยเหรอ จบกัน ชีวิตนี้ สมกเล่นๆไป <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปืน SCAR-H นะเพื่อนๆเป็นปืนที่คิดเนี่ยชอบมากๆนะครับแล้วก็ damage ตอนนั้นเนี่ยแรงแล้วก็ลั่นช้านะยิงแบบนิ่งๆมากๆเลยนะกระบอกนี้นะแต่ยอด kill ที่ทำได้เนี่ยมันอาจจะน้อยนะเพื่อนๆเพราะว่าด่านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะตึกอาคารเนี่ยอาจจะเยอะนิดนึงนะด่านนี้นะแต่ถ้าเป็นด่านโล่งๆเนี่ยคิดว่าน่าจะทำยอด kill ได้เยอะกว่านี้แน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดูยอด kill ที่คิดทำได้กันบ้างนะครับอยู่ที่ 75 kill นะครับก็ถือว่าไม่แย่นะอยู่อันดับ2ซะด้วยนะครับอันดับ1เนี่ยล่อไป 111 กันเลยนะครับก็ต้องยกให้เขาไปนะแต่ว่าก็ไม่แย่นะ SCAR-H ของคิดในวันนี้นะครับยิงแบบนิ่งๆเลยนะครับส่วนถ้าใครอยากแต่งตามเนี่ยโค้ดอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนครับเล่นเกมให้สนุกนะครับสวัสดีครับจีจี้